ครับ วันนี้เราจะมาแตกแผงรูปหนังตะลุง 5 ตัวนะครับ รูปแรก ตรงนี้ หนูเน่า สวัสดีค่ะ เฮ้อ หนูเจอหนูเน่านะคะ เฮ้อ เฮ้อ รูปต่อไป ผัวหนูเน่า หนูเหนื่อย รับรองว่าอร่อยจังหู้ เปิดใจดู รูปต่อไป รูปยอดโถ แป๊ะโถนะ ยอดโถผมเรียก รูปแป๊ะโถ รูปต่อไป รูปยอดโถ รูปยอดทอง พูดไม่ชัดขอโทษด้วย รับรองว่าอร่อยจังหู้ ลองเปิดใจดู อร่อยจริงๆ รูปต่อไป รูปสุดท้ายละ รูปที่ 5 รูปยักษ์ตรัง ยักษ์เมืองตรัง ก็ขอจบไปครับ